หลังจากเลิกงานมาค่ะพี่น้อง ก็อดใจบ่ได้เนาะ เห็นเขาขายอยู่ข้างทางนะคะ ตรงข้ามกับโรงเรียนอนุบาลชำนิเนาะค่ะ กะอดบ่ได้กะจอดรถซื้อจนได้ค่ะ ทุเรียนจันทบุรีคือเก่านั่นล่ะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้บ่ผิดหวังเด้อค่ะพี่น้อง ถึงจะลูกเล็กนิดเดียวนะคะ ราคา 159 บาทนะคะ ลูกนี้ แต่ก็บ่ผิดหวังเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะลองเอานำกลับบ้าน ไปลองชิมรสชาติดูนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ดูจากเนื้อแล้วก็ลูกแล้วค่ะ บ่คือจั่งซื้ออยู่นางรองมื้อนั้นค่ะ รสชาติยังจืดๆ จางๆ อยู่เนาะมื้อนั้นน่ะ มื้อนี้ราคาถูกกว่านะคะ รับรองว่าน่าจะบ่ผิดหวังค่ะ เดี๋ยวเราจะนำกลับไปชิมรสชาติเบิ่งนะคะ โอเคค่ะ เราไปชิมรสชาติกันค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาทักทายยามแลงเนาะค่ะ ของวันจันทร์นะคะ ที่ 13 พฤษภาคม 2567 เนาะค่ะ มื้อนั้นคือเฮ็ดคลิปกินทุเรียนไปนะคะ มันกะค่อนข้างที่จะบ่ค่อยโอเคเท่าใดในรสชาติ เพราะว่ามันเป็นทุเรียนที่ว่ามันแตกนะคะ มื้อนั้นน่ะ ก็ซื้อมา รสชาติก็รีวิวไปแล้ว มันก็มีพี่คนหนึ่งทักมาอยู่ว่า แล้วเบิ่งมันคือขาวๆ อยู่นะ แต่ว่าก็บ่ได้ตอบคอมเมนต์ลาวไปในยูทูบดอกค่ะ มื้อนี้ก็เลยมาแก้เคล็ดใหม่ แก้เผ็ดใหม่ นี่ค่ะ อันนี้ราคาถูกกว่ามื้อนั้นอีกนะคะ แต่ว่าเบิ่งแล้วก็ได้หลาย ได้หลายอยู่ 159 บาท เขาบอกว่าเอามาจากจังหวัดจันทบุรีนะคะ ทุเรียนตัวนี้มาจากจังหวัดจันทบุรีนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะลองชิมเบิ่งค่ะ รสชาติว่ามันจะเป็นจั่งใด อันนี้ซื้ออยู่ที่อำเภอชำนิเด้อค่ะ ร้านเขาจะเป็นรถจอดขายเนาะ จอดขายตรงข้ามกับโรงเรียนอนุบาลชำนิค่ะ เดี๋ยวจะลองชิมเบิ่ง อยู่คนเดียวกะกินราคาถูก แต่ว่าเบิ่งแล้วน่าจะอร่อยอยู่ค่ะ เพราะว่ามันเป็นทุเรียนหมอนทองนะคะ น้อยๆ ตามราคา ตาม